NIDA NIDA
ทักษิณคิด นายกอุ๊งอิ๊งทำประชาชนเห็นด้วยเพียงแค่บางนโยบายครับในขณะที่บางนโยบายไม่เห็นด้วยเลยอาจจะถึงขนาดต้องโยนลงถังขยะเลยทีเดียว นิด้าโพลครับไปทำโพลเรื่องทักษิณคิดนายกอุ๊งอิ๊งทำดีไหม เป็นโพลที่นำเอานโยบายที่สำคัญห้านโยบาย จากการแสดงวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมามาเก็บข้อมูลและเปิดเผยผลโพลไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาคำถามแรกครับเราถามเรื่องการแจกเงินดิจิตอลครับที่จะมีการแปรเปลี่ยน เป็นการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทแก่กลุ่มเปราะบางกลุ่มคนพิการก่อนคนเห็นด้วยไหม ผลออกมาครับคนเห็นด้วยมาก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเห็นด้วย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วตรงนี้ครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงว่าคนพอใจครับที่จะรับเป็นเงินสดเพราะกลุ่มคนเหล่านี้บางคนก็อาจจะไม่มีความสามารถนะครับในเชิงของเทคโนโลยีไม่สามารถเข้าถึงระบบการเงินแบบดิจิตอลได้ถามว่าใครสนับสนุนนโยบายนี้บ้างครับที่แบบสูงๆเลยนะก็คือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแรงงานนักเรียนนักศึกษาและผู้มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มคนเหล่านี้ครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบอกว่าเห็นด้วยครับกับนโยบายนี้ อันที่สองครับคุณทักษิณบอกว่า เราควรจะมีการเวนคืนรถไฟฟ้าในกรุงเทพในบางสาย ให้รัฐเนี่ยเอามาจัดการเองเพื่อจะได้ช่วยลดราคาค่ารถไฟฟ้าให้กับประชาชน อาจจะเหลือได้ ยี่สิบ บาทตามที่ได้หาเสียงไว้เห็นด้วยไหมครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นด้วยมากครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเห็นด้วยครับรวมแล้วครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับถามว่าไอ้ที่เห็นด้วยเนี่ยใครเห็นด้วยซะเป็นส่วนใหญ่ คนกรุงเทพมหานครนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่ครับที่ผมชอบเรียกว่าเป็นมนุษย์รถไฟฟ้าไปทำงานด้วยรถไฟฟ้าเป็นประจำคือคน สิบแปดถึงสามสิบห้า คนเหล่านี้ครับมีการสนับสนุนถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนโยบายนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าคงต้องคิดให้ดีเพราะว่าอะไรก็ตามที่โอนให้รัฐบริหารประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรเรายังไม่กล้าคาดคะเนในขณะเดียวกันต้องตั้งคำถามคำถามนึงว่าถ้าโอนมาเป็นของรัฐแล้วใครจะได้ประโยชน์กันแน่ถัดมาครับโอนโยบายนี้สำคัญมากครับนโยบายที่จะให้ต่างชาติครับเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี หลังจากครบแล้วก็ให้โอนเป็นของรัฐเป็นของกรมธนารักษ์คำถามคนเห็นด้วยไหม ไม่เห็นด้วยเลยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเห็นด้วย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คนที่ไม่เห็นด้วยมากๆเลยครับคือกลุ่มเกษตรกรครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับไม่เห็นด้วยเพราะเขาก็มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีนายทงนายทุนนะครับสามารถมีครอบครองที่ดินจำนวนมหาศาลในขณะที่ชาวโนชาวไร่ทั้งหลายเนี่ยบางคนยังเป็นชาวนาชาวไร่ที่ไม่มีที่ดินของตัวเองเลยนั้นเรื่องที่ดินกับคนไทยเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากนะครับผมขอแนะนำว่า นโยบายนี้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งโยนใส่ถังขยะไปได้เลยครับเพราะว่าถ้าขืนดำเนินการทำต่อ ผมเตือนไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นชนวนให้มีคนลงถนนได้ครับถัดมาครับนโยบายว่าด้วยเรื่องของ Entertainment Complex หรือคาสิโนโรงแรมสวนสนุกต่างๆเห็นด้วยไหม คนบอกไม่เห็นด้วยเลยครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยมาก สิบเก้า ค่อนข้างเห็นด้วย สิบเจ็ด ไม่ค่อยเห็นด้วย สิบหก รวมแล้วนะครับไปในทางลบเลยเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปในทางบวกแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนไม่เอาคาสิโนครับตอนเราเก็บข้อมูลครับสิ่งเราค้นพบก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าถ้ามีคาสิโนมาด้วยใน Entertainment Complex เขาไม่เอากันครับ ครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเขากลัวอาจจะเป็นแหล่งอบายมุขนะครับหรือไม่ก็เป็นแหล่งซ่องสุมของการฟอกเงินของผู้มีอิทธิพลในขณะที่ประชาชนทั่วๆไปก็โอกาสที่เข้าถึงสถานที่แห่งนี้ก็ยากลำบากสุดท้ายเลยครับเราถามถึงเรื่องว่าเศรษฐกิจใต้ดินคุณทักษิณเสนอครับว่าให้เอาเศรษฐกิจใต้ดินเนี่ยขึ้นมาไว้บนดิน ในอดีตก็เคยมีแล้วคือหวยใช่ไหมหวยบนดิน อันเนี้ยคุณทักษิณพูดถึงเรื่องของพนันออนไลน์เห็นด้วยไหมครับ จะได้เอาเงินที่ได้มาเนี่ยนะครับไปพัฒนาต่างๆรวมถึงเรื่องของการศึกษาคนเห็นด้วยมากครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยเลย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเห็นด้วย ยี่สิบเอ็ด ไม่ค่อยเห็นด้วยอีก แปด ครับ ถ้าดูตรงนี้เราจะค้นพบว่าแนวโน้มไปในทางบวกครับถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับแสดงว่าคนอยากได้ครับอยากให้เอาพนันออนไลน์ไว้บนโต๊ะประชาชนส่วนใหญ่รู้ครับว่าลูกหลานเขาหรือใครบ้างที่เล่นพนันออนไลน์กันอยู่เขาอะไรคิดว่าทั้งนั้นเอาขึ้นไว้บนโต๊ะเก็บภาษีควบคุมซะจะได้รู้แล้วรู้รอดไปเลยที่สำคัญเขาจะได้มั่นใจครับว่าถ้าเขาชนะเขาจะได้เงินแน่นอน รู้ไหมครับคนกลุ่มไหนครับสนับสนุนนโยบายนี้อย่างมากเลย กลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาเบื่อที่จะไล่จับแล้วครับก็เลยอยากให้เอาขึ้นมาบนโต๊ะเลยหมดเรื่องหมดราวโดยสรุปครับทั้งห้านโยบาย นโยบายคาสิโนคนอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ยังมีโอกาสโน้มน้าวใจคนให้เปลี่ยนแปลงได้ นโยบายที่ผมคิดว่าต้องโยนทิ้งถังขยะเลยคือนโยบายให้ต่างชาติเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีครับ คนไม่เห็นด้วยจำนวนมาก นายกอุ๊งอิ๊งครับผมว่าลืมเรื่องนี้ไปซะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยผมกังวลว่า ถ้าเดินหน้าต่ออาจจะเป็นชนวน ให้คนจำนวนมากลงถนนนะครับเรื่องที่ดินเซนซิทีฟมากนะครับกับคนไทยขอบคุณมากครับ
Nida Nida.